นะครับ ก็ได้มาพบกันเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่หนึ่งเราพบกันที่ ห้องประชุม อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้ห้องประชุมที่โน่น ติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจเราไม่สามารถจะไปใช้ได้ นะครับ ก็เลยต้องย้ายมา ที่นี่นะครับ ฉะนั้นโครงการจัดทำแผนบริหารจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการ ของจังหวัดลำพูน ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นผู้ประสานงาน นะครับ เราจะมาพบกันเป็นครั้งที่สองที่นี่ แล้วก็ยังจะมีครั้งที่สามอีกนะครับ ข้อมูลครั้งที่หนึ่งที่เราได้ไปนั้น ท่านคงจำได้นะครับ ปากกาสามสี สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ก็จะได้รับการกำหนดเป็นจุดต่างๆของแหล่งน้ำนะครับ แล้วด้านหลังห้องประชุม นะฮะเราจะมีแผนที่ของหกอำเภอ ซึ่งเราพบกัน วันนี้ ก็จะเป็นการสรุปข้อมูลเพิ่มเติม และพบกันอีกครั้งหนึ่งนั้น น่าจะเป็นการสรุปเป็นลุ่มน้ำนะครับ เป็นระดับลุ่มน้ำออกมาว่าลุ่มน้ำสำคัญสำคัญนี่มีอะไรบ้าง อย่างไรบ้าง โครงการจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับ ฉะนั้นวันนี้พบกันครั้งที่สองก็จะทำให้ข้อมูลของความต้องการและการบริหารจัดการนี่จะชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า สำหรับวันนี้ เราได้รับความอนุเคราะห์จากทางอำเภอป่าซางให้ใช้ห้องประชุมของอำเภอป่าซาง นะครับ ฉะนั้นก่อนจะเริ่มรายการ ช่วงนี้ ทางอำเภอป่าซางเนี่ย ไม่มีทั้งท่านนายอำเภอ ไม่มีทั้งปลัดอาวุโส นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสดายุธรรมน้อม ซึ่งเป็นปลัดฝ่ายความมั่นคง ท่านรักษาการทั้ง ตำแหน่งปลัดอาวุโส และรักษาการตำแหน่งนายอำเภอป่าซาง ท่านก็จะลงมากล่าวต้อนรับพูดคุยเราสักเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นก็จะเชิญให้ หัวหน้าโครงการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์มนตรีสิริจันทร์ชื่น มาพบปะพูดคุยกับพวกเรา และหลังจากนั้นเราก็จะระดม ความคิด ลงไปที่อำเภอต่างๆ ทั้งหกอำเภอ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ขออนุญาตรอความพร้อมอีกนิดหนึ่งนะครับ รอความพร้อมอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อความพร้อม หมายถึง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทั้งหกอำเภอ มา มากพอสมควรแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่เราไปเชิญท่าน ปลัดสดายุ มาพูดคุยกับพวกเรานิดหนึ่งนะครับเราจะเริ่มดำเนินรายการต่อไปนะครับจริงๆแล้ววันนี้เราจัดห้องประชุมอย่างนี้สองที่นะครับ อีกที่หนึ่ง สองอำเภอ สายใต้ คืออำเภอ ลี้กับอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับก็มีอีกหน่วยหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งไปจัดประชุมที่โน่นตั้งแต่เก้าโมงแล้วนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้า ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นะเจ้าหน้าที่ผู้ไปดำเนินการก็กำลังกลับมาจะมาสมทบกันที่นี่ ส่วนหกอำเภอ ของตอนกลางและตอนเหนือที่เหลือ นะเราก็จะระดมความคิดกัน ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่จะทำแผนบริหารจัดการน้ำ แบบบูรณาการซึ่งจะได้ข้อมูลที่ตรงตามความเป็นจริงและตรงตามความต้องการของท้องถิ่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ก็เรียนว่าที่ผ่านมานั้นโครงการบริหารจัดการ และพัฒนาแหล่งน้ำนี้ มันมักจะเป็นแผนซึ่งมาจากเบื้องบนนะเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า top down นะ top down ก็ มีข้อขัดข้องมีข้อ ไม่ถูกใจมากมายนะเพราะว่าข้างบน มีเงิน นะแต่ข้างล่างเป็นเจ้าของพื้นที่มีอำนาจที่จะควบคุมดูแลและเสนอความต้องการ นะครับฉะนั้นที่ผ่านมา การจูนอัพคือปรับความต้องการเข้าหากันเนี่ยมันยังไม่ตรงนัก นะครับปัญหาเรื่องน้ำมันก็มีสองส่วนแหละครับเมื่อเราเริ่มโครงการ น้ำมันยังท่วมอยู่ แต่พอมาถึงช่วงนี้นี่น้ำมันจะแรงละ นะครับแล้วมันก็จะแรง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 ต่อไปอีก นะครับฉะนั้นโครงการตรงนี้ จึงถือว่าเป็นเรื่องของการกำหนดทิศทางเพื่อการวางแผนและบริหารจัดการแหล่งน้ำที่น่าจะเป็นประโยชน์กับท้องถิ่น หรือพื้นที่มากที่สุดนะครับ อ๋อมีคน เราเราจะเริ่มเลยไหมครับ